สวัสดีครับ ข้างถนนเหมือนเดิมครับ เสียงดัง เหมือนเดิม สั่นไหวนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย อ่า คลิปนี้จะมาแนะนำ วิธีการเช็ค พี เอช ครับ พี เอช โดยการ อ่า เขาเรียกอะไร เขาเรียก drop test เหรอ คือด้วยการหยด หยดน้ำยาใส่ น้ำที่เราจะวัดนะครับ พูดง่ายๆแล้วกัน มันเป็นน้ำอย่างนี้ครับ น้ำสีเหลืองๆนะครับ น้ำสีเหลืองๆ ใช้หยดเดียวนะครับ ขวดก็จะเป็นอย่างนี้ ขวดหนึ่งก็ สี่ร้อย มิลลิลิตร คือพูดง่ายๆว่า ราคาประหยัดครับ ราคาถูก ไม่แพง ใช้ได้นาน แต่มันก็อาจจะยุ่งยากในการใช้หน่อยครับ ก็คือเราต้องวัด เรามีเยอะๆ เราก็ต้องวัดเยอะๆอ่ะ มาถ้าเป็นน้ำนิ่งก็จะลำบากหน่อย บ่อรวมหรือน้ำวนก็จะง่ายหน่อยนะครับ หนึ่งโต๊ะหนึ่งบ่ออะไรเนี่ยครับ ประมาณนี้เราก็ใช้ เราก็จะมี นี่ครับ ถ้าถ้าซื้อ อันนี้เราก็จะมี อันนี้แถมไปให้ ก็คือ ตัวใส่แล้วหยด ใส่แล้วหยดอย่างเงี้ยครับ ก็ ขวดหนึ่งสองร้อยแปดสิบนะครับ ไม่รวมส่ง ถ้าสนใจก็ ติดต่อได้ครับ ที่ ไลน์ เฟซ เบอร์โทรครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับ สนใจสอบถามได้ แอดไลน์ก็ได้ครับ อ่า หรือจะแบ่งขาย ถ้าผมใส่ขวดอย่างนี้ขาย ผม ขายขวดละยี่สิบบาทนะครับ ไม่รวมส่ง แต่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ถ้ามีเพื่อนมีฝูงไปแบ่งกันใช้ได้เลยครับ ราคาไม่แพงไม่ต้องใช้ดิจิตอลเที่ยงตรงกว่าเยอะ แล้วเราก็ อ่า จะมีแถบสี เราจะมีแถบสีแถมไปให้ ให้ดูเปรียบเทียบ เปรียบเทียบเอาเลยครับ อ่า ก็จะเป็น ไม่ค่อยเห็นนะ นี่ครับ ก็จะมีแถบสีไปให้ มีวิธี มีวิธีการใช้บอกให้เลยครับ นี่ครับ ให้เปิดดูได้เลย เปิดเทียบสีได้เลย ประมาณนี้ครับ ก็ เราก็ตักน้ำที่เราปลูกมา หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ แก้วทรงสูงนะครับแก้วใสๆผมใช้แก้วเป๊กเลยนะ นะครับเราใส่ไปหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อน แล้วเราก็หยดหนึ่งหยด นี่ครับ สีที่ได้ แล้วเราก็มาเทียบเลยครับ นี่ครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ จะไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับ ก็เราก็จะใช้อยู่ประมาณอ่า หก หกถึงเจ็ดเนี่ยหกจุดห้าเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับแล้วมันแล้วแต่ฤดูนะ มันแล้วแต่ฤดูการปลูกถ้าหน้าร้อนเราก็ต้อง พี เอช สูงๆหน่อยนะครับประมาณนั้น เพราะว่าเราจะไม่ให้รากทำงานหนัก แต่ก็อย่าไปลงต่ำถึงห้าต่ำกว่าห้าอย่างเงี้ยครับถ้า สี่จุดห้า อะไรประมาณนี้ก็รีบให้รีบเติมน้ำเลยนะเวลาเรา อ่าเวลาเราปรับกรดหรืออะไรเงี้ยครับเราใช้ในติกเติมเงี้ยถ้าเติมหนักมือไปลงมาถึงเหลืองเงี้ยครับมันอันตราย อ่าอาจทำให้รากเน่าได้เราก็ต้อง รีบเติมน้ำหรืออะไรเงี้ยครับประมาณนี้ก็อยู่ให้อยู่ประมาณม่วง ม่วงอ่อนๆสีเทาอะไรประมาณนี้ครับให้อยู่ประมาณนี้อันนี้เข้มไป เอาใช้ อ่าดิจิตอลวัดเทียบดูก็ได้ครับแล้วแต่นะครับแต่ผม ผมจะใช้สองอย่างเทียบกันเนี่ย พี เอช ตอนนี้ แปดแล้วครับก็คือเราต้องปรับกรดหน่อยหนึ่ง ให้ลงมาหน่อยหนึ่งเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ หรือเทาก็จะใช้ได้ครับ ใช้ง่ายครับ แต่มันจะยุ่งยากหน่อยแต่ราคาถูกนะครับ ซื้อขวดหนึ่งใช้ลืมครับ สนใจสอบถามได้เลยครับ